สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Slendytubbies 3 นะครับผม นะ ก็มีคนคนหนึ่ง request มาทาง Discord ส่วนตัวว่าอยากดูนะครับ อยากดูภาคต่อของนี่นะผมก็เลยจัดให้สักเลยนะครับ โอเค รู้สึกว่าคราวที่แล้วก็ถึง chapter 1ใช่ไหมโอเค เรามาเริ่ม chapter 1นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วมาเล่น chapter 0จนจบแล้ว นะ นี่เป็นกรรมเกินนำแหละ อันนี้ ทิงกี้วิงกี้ได้ฆ่าโปแล้วก็เพื่อนนะครับผมจะแปลเท่าที่แปลได้นะ ฮะ เราที่จะต้องติดต่อไปที่ Satellite Station เพื่อขอความช่วยเหลือ โอเค แปลได้ประมาณนี้แหละนะ อังกฤษเกมนี้ก็ถือว่าไม่ยากมาก ไม่แบบ medium กลางๆอ่ะ เออ ใครเก่งอังกฤษได้แปลได้ทั้งเกมเลย อะไรเดี๋ยว อ๋อ เหมือนว่าจะติดต่อ Satellite Station ไม่ได้นะ ประมาณนั้น ถ้าแปลผิดไงขออภัยด้วยนะครับ ผมโอเค มันมืดมาก เราต้องไปเอา Night Vision แล้วก็จาก Storage Room นะครับ แล้วก็ออกไปด้านนอก Storage Room มันล็อกอยู่นะ เราจะต้อง unlock จาก Control Room นี่เหรอ Control Room เราต้องไป เอาคัสตาร์ด แล้วก็ไปที่ Satellite Station เพื่อขอความช่วยเหลือ ทับบี้ตัวอื่นยังอยู่แถวนี้ นี่ เดี๋ยวนะ ยังมีทับบี้ตัวอื่นอีกเหรอ โอ้ยปวดหัวเลยแค่ทิงกี้วิงกี้ก็ไม่รอดแล้ว โอเค ไป ผมมีกฎเหล็กของผมอยู่นะครับ ข้อแรก เมื่อเราเจอสถานที่แปลกๆ ให้เราสำรวจโดยรอบก่อน นี่เป็นกฎเหล็กของผมนะ โอเค สำรวจก่อน คลิกอะไรได้ก็ลองคลิกไปก่อนนะ โอเค มันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ โอเค มีอะไรด้านนอกด้วย เดี๋ยว control room อยู่ด้านขวา แป๊บใจเย็นพี่ แต่อะไรไม่ได้ โอเค เรียบร้อยไป ด้านขวาเลย ด้านนี้แหละ โอเค อะไรมีท่อ เอ้า เก็บได้ไหม ท่อนี้มัน โอ้โห เก็บได้น่าจะแปลว่ามันเอาไว้แบบ อะไรเนี่ย นี่คือ control room ฉันลืมไปแล้วว่าจะเปิดยังไง โอ้ มีอะไรเนี่ย มีเปิดวาล์วได้ โอเค ลองเปิดสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราต้องไปที่เช็คที่ pipeline Pipeline น่าจะอะไรเป็นตามท่อไปแหละโอเค นี่ใช่ไหม pipeline นี่ โอ้โห <laughs> อะไรเอาอันนี้อะไรท่อหาย อ๋ออย่าบอกว่าไอ้ท่อที่เราเก็บมาก็ อ๋อนี้ไงโอเค เราจะต้องทำให้มันมากที่สุดนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเมตรมันอยู่ที่สีแดงแสดงว่านั่นสำเร็จแล้วโอเคนี่คือเมตรใช่ไหม โอเคเราจะต้องทำให้ขีดให้มันไปถึงสีแดงโอเคได้เลย อ่ะฮะ มีสวิตช์ตรงนี้ตรงนี้โอเคลอง บิด อันนี้ทำให้มันน้อยลง อันนี้บิดเมื่อขึ้นก็บิดไปอันนี้ก็บิดเหมือนเดิมอันนี้ก็บิดมาเรียบร้อยอันนี้ก็บิดอีกนะอันนี้ก็บิดอีกนะ อันนี้ล่ะอันนี้ไม่บิดนะเพราะว่ามันทำให้น้อยอันนี้ก็ไม่บิด อันนี้ล่ะก็ไม่บิดนะ อันนี้ล่ะ อ๋อนี่ไงโอเค มันเต็มแล้วเราต้องไปที่ control room เลยดีโอเคได้ นั่นแหละกฎเหล็กข้อแรกของผมก็ยังคง ดำเนินต่อไปอันนี้เป็นประตูโอเค เราต้อง unlock จาก control room นี่ ทำไมประตูมันเยอะจังเลยพี่ โอเคตัวละครรู้แหละแต่ผมไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไรยังไงโอเค เปิดได้แล้วโอเคเดี๋ยวสิเดี๋ยวมันจะมีทางด้วย อันนี้เป็นท่อสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็เป็น something อันนี้เป็นบันไดขึ้นไม่ได้น่าจะเป็นบันไดออกด้านนอกนะโอเค ไปเปิดวาล์วกันดีกว่า นี่เปิดได้แล้วโอเค โอเคได้เวลาไป unlock จาก storage room ไป unlock storage room โอเค นี่คือห้องควบคุมใช่ไหม storage room ก็เป็นห้องเก็บของอะไร นี่คือประตู เป็นการควบคุมประตู อ๋อนี่ไงอ๋อนี่ไงเปิดแล้วโอเค อ่าฮะเราควรที่จะไปเอา night vision แล้วโอเคไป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 ไม่ต้องพูดมากพี่อะไรนะดินถล่มเลย ประตูเปิดไม่ได้โอเค ไปต่อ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  storage room ก็ห้องที่เราไปสำรวจเมื่อกี้ใช่ไหม มันอยู่ห้องไหนอะห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ นี่ โอเค เป็นท่อระบายน้ำหรืออะไรนี่อะไรนี่ไง night vision โอเคเก็บมา เรียบร้อยแล้วเป็น first person ด้วย กดคลิกขวาโอเค เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้ครับเป็นอุปกรณ์ไม่สำคัญ โอเค จุดประสงค์ของเราคือออกไปด้านนอกโอเค ไฟดับอะไรตอนนี้เฮ้ย ไฟมาดับอะไรตอนนี้ โอ้พระเจ้า ไม่เป็นไรเรามีไนท์วิท7 7 7 7 7 7มันอะไรเนี่ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ต้องกดค้างทำไมกล้องมันเบลออย่างนี้ เราควรที่จะไปหลบหลังนี้นะโอเค มัน เนี่ยพอมันมาแล้วก็เอาแบบเอากล้องออก นะ พอมันมาแล้วก็จะเอากล้องออก พอมันไม่มาแล้วก็จะเอากล้องใส่เหมือนเดิม อันนี้มาใช่ไหมโอเค ตัวมันสีขาวก็ดูง่ายหน่อย ไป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  ลบลบลบเออนั่นแหละ โอ้ยด้านหน้าก็ยังจะมีอีกเหรอ ไอตัวนู้นมันคงไม่เดินมาใช่ไหม โอเค สวัสดีพี่ แล้วพี่เดินมาโอ้โห พระเจ้าจอร์จ ปิดกล้องเลย มาแล้วมาแล้วมันไม่หลบมันไม่เห็นได้ไงเนี่ย โอเค กินนะ โอ้ไม่ต้องตกใจ jump scare ครับเพราะว่า jump scare เกมนี้มันเบาๆนั่นไง ดูอีกแล้วเมื่อกี้ อะไรกันเนี่ยไอผี โอเคเรามันกลับมา คือถ้ากล้องมันเบอร์นี่ผมดูไม่รู้เรื่องเลยนะโอ้โห เนี่ยดูไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็มันก็มา ทำไมมันเมาอย่างนั้นตื้อนั่นไง มันมาอีกแล้ว นั่นไง นั่นไง ปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม เย้เรียบร้อยได้แล้ว โอเคมา เรียบร้อยครับผ่านชุยชุยแต่มันชุยเหรอโดน jump scare ตั้ง3รอบโอ้โห ไม่เป็นไร jump scare เบาๆ อะไรอีกเนี่ย อ๋อโอ้ขึ้นมาแล้วอย่างเท่พี่น้องเอ๋ย โอเค เราควรที่จะไปหาคัสตาร์ดนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแฟร์ใช่ไหม เราต้องไปขอความช่วยเหลือจาก Satellite Station นะ ทำไมมันมืดขนาดนี้ แค่ไปเก็บคัสตาร์ดก็พอใช่ไหม คงไม่ต้องมีอะไรมากมาย โอ้โห มันต้องมีแล้วล่ะ มันต้องมีแล้วล่ะ ลดเสียงเลย เรียบร้อยนี่ไง โอเค อ่าฮ่า นี่คือคัสตาร์ดแรกของเรานะ เรียบร้อย เราต้องเก็บก่อนที่มันจะสายเกินไปได้วิ่งอะไรครับ เราควรที่จะไปหาที่ไหนต่อดีเอ้ย ไหน ที่สุดท้ายที่เราเจอโปทะเลสาบถ้ำแล้วก็ บ้านทีทับบี้เหรอ งั้นก็เรียงตามดับแล้วกันนะ คือผมกลัวไอ้โปผมกลัวทิงกี้วิงกี้อยู่บ้านเราไง อะไรมันห้อยอยู่เนี่ย โอ้ มันแจ็คจะหลอนขึ้นเรื่อยๆแล้วเกมนี้ นี่คือนี้ใช่ไหม นี่มัน นี่โปเหรอ โอ้โห มีอะไรไหมนี่ไง โอเค รีบเก็บครับ ผมกลัวทิงกี้วิงกี้มากตอนนี้ เราควรที่จะไปหารอบๆ ที่ไหนดี ไปที่ทะเลสาบนะ ทิงกี้วิงกี้อาละวาดตอนนี้ นี่ไง โอเค ห้ามวิ่งแต่เราก็วิ่งครับ ไม่เป็นไร มันไกลจังเลย แล้วเสียงหูฟังครับตอนนี้ผมไม่ใส่หูฟังแล้ว ตอนนี้ผมถอดหูฟังแล้ว ผมไม่ใส่หูฟังแล้ว กลัว jump scare มากตอนนี้ โอเค คง ไม่มีปัญหา คัสตาร์ดต้องอยู่รอบๆ โอเค รีบไปหา อ๋อ โอ้ย มีอ่างอบนวดด้วยนี่ไง ไอ้คัสตาร์ด ไอ้คัสตาร์ดตัวแสบ เรียบร้อย เฮ้ย เกือบตาย อันนี้เราควรไปหาที่ไหนต่อไม่ต้องพูดมากครับ ไปถ้ำดีกว่า ปลอดภัยแน่เหรอถ้ำ ไม่น่าจะปลอดภัย คือมันคงไม่มีเสียงมาเล่นระหว่างที่มันเจอเราใช่ไหม น่าจะ โอ้โห นั่นชัดเจน ชัดเจนพี่น้อง ยืนอยู่จอหน้าทำไมจะไม่เห็นนะไอ้ทิงกี้วิงกี้ โอ้โหมันยืนอยู่หน้าเราเลยทิงกี้วิงกี้ โอเค อันนี้เป็นอะไร อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว ไปต่อ เรียบร้อย โอ้ เราควรไปหาที่ไหนต่อดีแหละไปที่ Tubby House มันก็เหลือที่สุดท้าย เออน่าจะน่ากลัว อะไรอย่างงี้ครับพี่น้องหน้าไงด้านหน้า ว่าแล้วมันต้องไม่ปลอดภัย มีทิงกี้วิงกี้อยู่ด้านหน้าเลยเหรอ โอ้โหจะเอายังไงล่ะทีนี้ จะไปเอาไงล่ะทีนี้ เอามาเลยแล้ว ทิงกี้วิงกี้ นั่นไม่ใช่นาย อะไรฝนตก อ๋อ เอา อะ มีหมอกสีควันด้วย โอ้โห เดี๋ยวอะไรเนี่ยทิงกี้ ทิงกี้วิงกี้โอ้โห เดี๋ยว ทำไมทิงกี้วิงกี้มันมาโหฬารขนาดนี้ ฝนก็ตกโอ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห นี่คือ อย่าบอกนะว่าเทเลทับบี้มัน อย่าบอกนะว่าตัวอื่นมันก็แปลงร่างอ่ะ โอ้โห นั่นครับชัดเจน ร้อยหนีสิครับรออะไร เราต้องไปที่ Satellite Station เดี๋ยวนี้เราควรที่จะไปภูเขาหรือถ้ำเอาภูเขาดีกว่าภูเขาถ้าถ้ำมันคงจะพังถ้ำอ่ะโอเค ตอนนี้ผมไปที่เขาภูเขาแถวนี้ โอ้โห หรือว่าไปถ้ำดี ไปภูเขานั่นแหละสวย โอเค มันน่าจะปีนไม่ได้นะโอเค โอเค เฮ้ย มันคงจะตามมาครับเพลงเล่นเลย ตอนนี้แบบ อยู่ดีทิงกี้วิงกี้มัน กินคัสตาร์ดเข้าไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงครับมันกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ยักษ์ โอ้โห โอเค ดีสิครับดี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 โอ้ยสมัยวิ่งช้างเลย โอ้โห วิ่งยิ่งช้ากว่าไอ้โปอีกไอ้โปนี่ข้ามตอไม้โอ้โห เร็วๆใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วอะไรโอ้ไม่สนแล้วครับตอนนี้โอ้โห <coughs> ไม่สนแล้วไม่สนแล้วโอเคไปรีบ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  โอ้โหนี่ไงถึงแล้วโอ้ไปไปไป โอ้เกือบตาย โอ้ chapter 2โอ้โหโอเคครับก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับใครชอบลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมต้องทำคลิปต่อไปนะครับ EP หน้า chapter 2นะครับสวัสดี